อืม บรรยากาศดีเลยนะฮะ ตัดหญ้าใหม่ๆ ฝนก็ตกลงมา ต้นไม้ก็สดชื่น ยังตัดไม่เสร็จ ก็รออีกพักหนึ่ง ฝนตกมาซะก่อน ไม่น่าจะตัดเสร็จ หลังจากแล้งมานาน ชุ่มฉ่ำแล้ว ข้างหลังบ้าน ปลูก ต้นไม้ใหญ่ ไม่ค่อยได้ก็ปลูกไม้ เป็นไม้ผลพวกพุ่มๆที่ไม่ ใหญ่มากแทน ปลูกไม้ใหญ่เกินไม่ได้ กลัว เวลาลมมาแรงๆเนี่ย มัน พอต้นใหญ่แล้วมันก็ เสี่ยงที่จะ หักโค่นแล้วก็ พังใส่บ้านได้